สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้อ้ายไปดำน้ำมาค่ะ เรากลับมาจะดำน้ำแล้ว เราเลยมาชวนนางไปเอาอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ร้านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เราจะเอามาตากเนาะจ้าเนาะบัดนี้เราก็เลย ชวนไปดื่มนิดหน่อยค่ะทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ ฮาร์เบอร์เนาะจ้าเนาะว่ามื้อนี้อากาศดีค่ะทุกคนมื้อนี้อากาศร้อนเนาะจ้าเนาะแดดออกก็เป็นหยังจ้าแดดออกดีใจหลายจ้า ไปกัน ค่ะทุกคน มาดื่มที่ฮาร์เบอร์นะคะ บรรยากาศมื้อนี้จ้ะ นะคะทุกคนมื้อนี้อากาศดีดีจ้ะ อากาศดีคัก เรือกำลัง ออกทะเลจ้าลำนั้น เก็บหมากราสเบอร์รี่กันจ้า มันสุกแล้วค่ะทุกคน มันเป็นหล้าเนาะจ้าเนาะมันเป็นหล้าจนว่าซัมเมอร์สิหมดแล้วจ้าจน มันเพิ่งออกมาค่ะทุกคนเพิ่งออกดอกเนาะจ้าออกหมากออกลูกกัน เก็บก็เก็บนิดนึง เอามาแบ่งอ้ายกินค่ะทุกคน บี Look at this.
Oh. Ah.
อร่อยไหม หวานเนาะ
แซ่บอีหลี
แซ่บ แซ่บอีหลีเด้ออ้ายตากอุปกรณ์ดำน้ำค่ะทุกคน ปูนข้างหนึ่งเลี้ยง ตากเลี้ยงลายจ่ายไว้จ้าคุณ
Ready?
Yes.
Here we go.
Here we go.
Cut the pumpkin.
Cut the pumpkin. ว้าวบักอึค่ะทุกคนแก่แล้วแก่แล้วนะจ๊ะเนาะไปอีกหมากหนึ่ง
Oh, clean.
One more.
That's good.
Yes.
Yeah. Easy wash.
ไอ้ว่ากินกลิ่นหอมๆมาสั่น
Oh yeah.
Yeah. ให้อ้ายตัดอีกอันหนึ่งค่ะทุกคนหมากหนึ่งอยู่พูดนะ
Smaller.
Yeah. ว้าว but มันแก่แล้วเนาะค่ะ
Nice though.
Yes, beautiful. Look at it.
The hose.
โอ้ยมันแก่แล้วค่ะทุกคน
And this is done now, isn't it?
มันหักหน่วยหน่อยซื่อๆจ้าทุกคนแซ่บแซ่บเด้อพันนี่แซ่บแฮง This one. Oh no. Oh.
Really?
<laughs> มึงทุกคนอ้ายไปถอนต้นบักบวบ
Get foul. Do it
ลงไปถอน
Pumpkin was growing
นึกว่ามันฟักทองพะนะจ้ะทุกคนมึงดูละ Yeah, it's fine. บ่เป็นหยังค่ะทุกคนปีหน้าปลูกใหม่ Next year I grow again.
Yeah. อ้ายหลงเครือบักอึค่ะทุกคน อันนี้เครือบวบนะจ๊ะ นี่บวบฝรั่ง อันนั้นบักอึ บักอึไทย It's fine. It's fine, darling. Yes. อ้ายสิถอนต้นบักอึออกจ้ะทุกคน ต้นฟักทอง มันตายแล้วเนาะค่ะเนาะ You can pull it easier. Oh, so it's not big root, is it?
No.
Just small. โอ้ ฮากสั้นๆ หนึ่งจ้ะทุกคน ฮากน้อยๆ หนึ่ง
It's crazy.
Ah, that's why.
Just reach down.
Oh, okay. I never know that. ฮากมันสั้นๆ หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ Oh, one in here. เออ ให้อ้ายรื้อออกค่ะทุกคน มันเบิดหน้ามันแล้ว จะได้ฟักทองมาอีกหนึ่งตัว
You see that one?
<laughs> Me too. Oh, I see, but I forgot it. นี่ค่ะทุกคน ฟักทองหมากน้อยหมากหนึ่ง ลืมว่าเครือนี่มันมีสองหมากนะจ๊ะ
That's nice one.
Lovely. Thank you, darling. มันก็จะเหลือต้นบวบฝรั่งอยู่อีกสองกอ สามกอเนาะจ้ะ มันก็ยังมีหมากให้นางสิได้เก็บอยู่เด้อค่ะทุกคนนี่ แต่ว่าหมากกันนั่นมันกิน นี่จ้า หอยเนาะค่ะเนาะ หอยมันกิน อันนี้ยังหมากน้อยอยู่จ้ะนี่ ข้างในอีกค่ะทุกคน ยังมีให้ได้ สิให้ได้ใหญ่อีกอยู่เนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี้อ้ายลงไปถอนต้น นึกว่ามันต้นฟักทองพะนะจ้ะ ขนาดเพิ่นตัด No. สลัดนางก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มีผักกาดฝรั่งเนาะค่ะเนาะ ผักกาด มีพริกหยวก แตงกวา แล้วก็อะโวคาโดค่ะทุกคน แล้วก็มะเขือเทศจ้ะ Alright. มาเบิ่งอ้ายบาร์บีคิวค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน หอมมากเลย มาค่ะ มาแซ่บๆ นางค่ะทุกคน ข้าวแลงนางมื้อนี้ได้ปิ้งย่างเนาะค่ะ มาเด้อจ้า มาแซ่บๆ นางค่ะทุกคน อ้ายบอกว่าเพื่อนบ้านเอาหมากพลัมมาให้จ้า กับมะเขือเทศจ้าทุกคน โอ้ ให้เยอะมากเลยนู่นน่ะ มะเขือเทศอันนี้แซ่บๆ ค่ะทุกคน โอ้ น้องให้บักหลายหนึ่งจ้าทุกคน นะคะ มีเพื่อนบ้านดีก็อย่างนี้แหละ ได้กินของอร่อยอร่อยค่ะทุกคน กินไปเว้าไปนะคะเนี่ย <laughs>